สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำปูนาชุบแป้งทอดอร่อยๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟอง ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชา พริกไทยป่นนิดหน่อยนะคะ ถ้าชอบก็ใส่ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำปลา 1 ช้อนแกง น้ำมันหอย 1 ช้อนแกง น้ำสะอาด 4 ช้อนแกง ตามด้วยแป้งทอดกรอบ 3 ช้อนแกงพูนๆนะคะ จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอเราผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำปูนาที่เราไปขุดมาเองค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำไปแช่ไว้ในน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อให้ปูเขาตายค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่ในตัวแป้งที่เราผสมไว้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟแรงในการทอดค่ะ พอน้ำมันของเราร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ตัวปูลงไปเลยค่ะ พอเราใส่ปูลงไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทอดต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟแรงเพื่อให้ปูของเราสุกแล้วก็กรอบได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนปูเล็กๆเนี่ยเราสามารถกินได้ทั้งตัวเลย ถ้าปูตัวใหญ่เราก็แกะกระดองออกกินส่วนที่เป็นตัวนะคะ ทอดกรอบๆกินกับส้มตำหรือจะนำไปจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยค่ะ ค่ะสำหรับปูนาชุบแป้งทอดของเราก็เหลืองกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาเหลืองกรอบประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักออกแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็นำไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับปูนาชุบแป้งทอดเมนูบ้านๆง่ายๆอร่อยๆค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ